สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับงานหลิวสปิวนะครับรวมทั้งตกปลาหน้าดินนะครับมาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นชุดปรับคอร่มเรียวบิ นะครับเอาเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับปรับคอร่มนะครับให้ นะครับหมุนไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับในการบังแดดนะครับสำหรับออกทริปตกปลานะครับ ได้ทั้ง หลิวสปิวเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยเอาร่ม มาทดสอบชุดอันนี้นะครับก็สามารถใส่กับร่มรุ่นอื่นๆได้การประกอบและการใช้งานก็ง่ายมากๆครับไม่มีอะไรยุ่งยากเพราะว่าตัวข้อต่อนะครับก็จะใช้มาเป็น ในขนาดนะครับเดียวกันนะครับทำให้ง่ายต่อการใช้งานกับอุปกรณ์ส่วนอื่นๆของร่มรุ่นอื่นๆเดี๋ยวผมจะสาธิตแนะนำการประกอบการใช้งานของร่มตัวนี้ให้กับพี่ๆได้ดูกันนะครับสำหรับชุดปรับ คอร่มเรียวบินะครับ อันนี้ผมก็เอาร่มมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นร่มยูฮูนะครับขนาดความกว้างที่2 เมตร 2นะครับความสูงที่2 เมตรนี้ก็ ปรับได้3ระดับเหมือนกันนะครับเป็นคอสปริงนะครับเป็นร่มปรับได้3ระดับนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นร่มแบบนี้นะครับก็สามารถปรับได้อยู่แล้วกับตัว คอสปริงแต่เอาละนะครับในเมื่อมีอุปกรณ์เสริมมาให้เรานะครับเราจงใช้เขาให้เป็นประโยชน์นี่นะครับปกติมันก็จะติดตรงนี้นะครับนี่ มันจะมีชุดเดือยล็อกของร่มมาให้นะครับเราก็ดันขึ้น นะครับก็จะเข้าไปข้างในเสร็จปุ๊บเราก็ล็อกเลยครับ นะครับวัสดุเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆนะครับสำหรับตัวชุดปรับคอร่มนะครับเป็นโลหะนะครับแข็งแรงมากนะครับส่วนนี้นี่นะครับเราก็ปรับ นะครับว่าเราต้องการจะให้ร่มไปในทิศทางไหนนะครับ แล้วเราก็ล็อกนะครับตัวนี้ นี่เราก็จะเป็นขาร่มเดิมนะครับกับตัวนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไป นะครับเราก็จะติดชุดเดือยนะครับเราก็บีบหน่อยนึงนะครับให้มันเข้าไปเสร็จปุ๊บ นี่นะครับมันก็จะล็อกตรงนี้แป๊กแล้วเราก็ล็อกตรงนี้อีกทีหนึ่ง แป๊บนี่ทีนี้แหละครับมันก็จะเป็น ทิศทางนะครับที่เราต้องการทีนี้เราอยากจะให้มันไปทางไหนครับเราคลายน็อตหน่อยนึง นะครับนี่นะครับไปข้างหน้า นะครับกล้องมันไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ นี่นะครับร่มมันไปด้านหลังแต่ขาร่มมันอยู่ตรงนี้นี่นะครับ นี่นะครับสมมุติให้ดูนะครับสมมุติให้ดู เดี๋ยวมันไม่สมจริงให้มันเหมือนหน่อยนี่นะครับเราก็ปักดินเห็นไหมครับพอเราปักดินแต่ว่าร่มมันเฉียงออกไป นะครับร่มมันเฉียงออกไปนะครับเนี่ย เราก็หมุนได้เหมือนกันนะครับ หมุนได้เหมือนกันอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับงานหลิวสปิวหรือว่าตกปลาหน้าดินก็ได้หรือว่าตกทิปบ่อกระพงนะครับเราก็ปรับใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับในบางครั้งกรณีเนี่ยสปริงมันแข็งเราก็สามารถที่จะใช้อุปกรณ์เสริมของ ชุดปรับคอร่มเรียวบิตัวนี้ได้เพราะว่าราคามันก็ไม่แพงครับพี่ๆครับราคามันก็ไม่แพงสามารถที่จะ ซื้อเก็บไว้ได้นะครับในยามจำเป็นที่บางครั้งคอสปริงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ control ได้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ชุดคอร่มนี่แหละครับ ปรับได้นะครับพี่ๆจะหมุนไปทางไหนแล้วครับเราก็หมุนไปได้เลยนะครับ หมุนแวบเห็นไหมครับแล้วเราก็ล็อกเอา นะครับแล้วเราก็ล็อกเอาใช้งานง่ายนะครับ เนี่ยเราก็ล็อกเอาเราก็ปัก เนี่ยนะครับมันปรับองศาได้ตามสบายเลยนะครับพี่ๆครับใช้งานง่ายแค่เพราะว่าชุดนี้นะครับเนี่ยชุดคอตัวนี้ในแกนที่เอาไว้รับกับ ท่อนล่างที่จะเอาไว้ปักกับสมอที่พื้นดินก็แข็งแรงนะครับสามารถ นะครับต่อกันได้ นะครับอย่างลงตัวเลยนะครับ ก็ฝากพี่ๆไว้ครับ สนใจกับชุดปรับคอร่มเลี้ยวบินะครับนี่แล้วก็เราจะเอากลับมาแนวตรงก็ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับชุดปรับคอร่มเลี้ยวบินะครับราคาไม่แพง นะครับ มีให้พี่ๆได้ซื้อหากันแล้วนะครับที่ร้าน นะครับสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้ ก็ฝากพี่ๆไว้ครับสนใจกับอุปกรณ์ตกปลานะครับในรุ่นอื่นๆด้วยนะครับพี่ๆก็สามารถที่จะไป search หาข้อมูลได้นะครับในเว็บไซต์ของทางร้านตี๋น้อยตกปลานะครับ พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาใน Google นะครับก็จะ ขึ้น เว็บไซต์นะครับของทางร้านรวมทั้ง Facebook นะครับเพจของร้านนะครับก็ เข้าไปชมนะครับสินค้าในเว็บไซต์ได้นะครับแล้วก็ แคปหน้าจอเข้ามาสอบถามได้นะครับเพราะว่าบางครั้งสินค้ามันก็อัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างต้องขออภัยนะครับเพราะสินค้ามันซื้อมาขายไปนะครับทำให้หมดไปบางครั้งก็เร็วเหลือเกินนะครับซื้อมายังไม่ทันได้ โพสต์ขายเลยนะครับสินค้ามันก็ถูกจำหน่ายออกไปแล้วนะครับพี่ๆก็เลือกชมแล้วครับแล้วก็ แคปหน้าจอนะครับมาสอบถามได้นะครับว่าสินค้ายังมีอยู่บ้างไหมนะครับหมดไปหรือยังนะครับเดี๋ยวทางร้านจะรีบตอบนะครับแล้วก็จะแจ้งนะครับให้พี่ๆได้ มีสินค้าไปใช้กันนะครับสำหรับงานตกปลานะครับ ก็ฝากพี่ๆไว้ครับสนใจกับอุปกรณ์ตกปลานะครับ ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับกับร้านตี๋น้อยตกปลานะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมาครับ สวัสดีครับ